ไอ้เจ้าเอ๋ตัวเอง สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับ อยู่กับช่อง Sydney Gamer เหมือนเดิม นะครับผม ผมเหนื่อยนะครับ ผมเหนื่อยต้องมาพูดเรื่องแบบทฤษฎีแบบนี้ทุกครั้งที่ทำคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำออกไปนะครับ คุณก็มองผมว่าปัญญาอ่อนมั่ง หรือก็ ไม่เชื่อมั่งอะไรมั่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงเสมอ แต่ไม่ค่อยมีใครเชื่อผมหรอก เพราะอะไร เพราะคุณอาจจะคิดว่าผมเป็นไอ้โง่ไหนใส่แว่นดำเลียนแบบอาจารย์แดงหรือเปล่า แล้วก็มาพูดพร่ำทำเพลงอะไรอย่างนี้ มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ ผมก็จะพูดอยู่ดี เผื่อคนที่เชื่อเนี่ยเขาจะได้ปลงนะครับ แล้วก็บรรลุสักทีนะครับผม โอเค หัวข้อในวันนี้นะครับ ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือ เกมเสือกนะครับ ผมขอใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันตรงดีเนาะ เกมเสือกนั่นเอง เกมเสือกเนี่ยคืออะไรนะครับ คือเกมนะครับที่ มีมากกว่า1ทีมหรือว่า2ทีมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Valorant เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับผม จะเป็นพวกเกม Apex Legends หรือว่า PUBG นั่นเอง เกมพวกนี้เนี่ยเรียกว่าเกมเสือกหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ต้องใช้ดวงเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เกมเกมหนึ่งที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีมากกว่า2ทีมนะครับ ผมใช้เกม Apex ละกันเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าผมเล่นเกมนี้เนาะ Apex Legends เนี่ยแมตช์หนึ่งเนี่ยมันจะโหลดมาที่ 20 ทีมนะครับต่อ1แมตช์ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณยิงอยู่เนี่ยกับทีมหนึ่งเนี่ย ในเมืองเมืองหนึ่งนะครับ มันจะต้องมีอีกทีมที่ได้ยินเสียง และรอเข้ามาเสือกคุณอยู่นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเกมพวกนี้เนี่ยจะเล่นยังไงเนาะ วิธีเล่นก็ไม่ยากครับ รอฟังเสียงปืน เสียงยิงกัน และค่อยไปเสือกนั่นเองนะครับ หลักการมีแค่นี้เลย เพราะถ้าคุณแบบจะเข้าไปยิงยิงยิงอย่างเดียวเนี่ย คุณก็ต้องเป็นคนที่เก่งมากๆนะครับ เพราะว่าจะมีอีกทีมเนี่ยเข้ามาเสือกคุณแน่นอน คุณก็ต้องจุกในตึกนู่นนี่นั่นใช้ skill ทุกอย่าง skill play หรือว่า มีเกราะสำรองนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น มันยากมากนะครับ เอาละเรามาดูภาพง่ายๆกันนะครับ กับโปรแกรม Paint นะ สมมุติทีมคุณอยู่ตรงนี้นะครับ ป๊าบ และศัตรูอยู่ตรงนี้ ปี๊บ ศัตรูอีกตัวอยู่ตรงนี้ครับ ตุ๊บปู และนี่คือเมืองที่คุณกำลังจะเข้าไปนะครับผม มีของให้รู้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นอะไรก็ว่าไปนะครับ มีเยอะแยะไปหมดเลย แล้วนึกสภาพนะครับ ทุกทีมเนี่ยเข้าไปรูทหมดเลยครับ มันก็จะต้องมีการตะลุมบอลใช่ไหมครับ แต่ทีมเวิร์กส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเกาะกลุ่มกันนะครับ แบบ เพื่อนๆฟาร์มตรงนี้นะ stick กันไว้ปึ๊บ อันนี้ก็ เพื่อนๆฟาร์มตรงนี้ stick กันไว้ปึ๊บปั๊บปั๊บ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ stick กันไว้นะครับปั๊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 บ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อต่อสู้เนี่ย มันก็จะมีสักทีมนะครับที่ยิงกัน เพราะว่าเกาะกลุ่มกันเรียบร้อยแล้ว มีแต่พวกโง่เท่านั้นนะครับ ที่แบบลงไปปุ๊บแยกตรงนั้นตรงนี้หนึ่งคนอย่างละหน่อยแล้วก็ตะลุมบอลกันมั่วไปหมด อันนั้นจะเป็นแบบ เรียกได้ว่าไปกดโซโล่ดีกว่านะครับ อย่ามาเล่นเกมเป็นทีมเลยเนาะ ใช่ไหมแพนด้า อย่าเพิ่งร้องสิทำคลิปอยู่ เพราะฉะนั้นพอยิงกันเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น การกระทบกระทั่งกันนะครับ ทั้งสองทีมนั่นเอง อาจจะเป็นทีม ศัตรูแล้วกันนะครับ ปัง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 นะครับ ยิงกันแบบปุ้ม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  คุณแค่ทำอะไรครับ คุณก็แค่รอเสือกแค่นั้นเองเลยครับผม รอตลบศัตรูทั้งสองทีม แล้วคุณก็จะชนะแบบ easy นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอีกทีมก็จะ low HP กันหมด กระสุนอะไรก็อาจจะร่อยหรอ ยาก็อาจจะไม่ค่อยมี คุณก็แค่รอไปตบครับกับเกมพวกนี้ ไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยครับแบบ รอตบหน้าครับ หลักการเกมนี้มีแค่นี้เองครับผม PUBG ก็เหมือนกันครับ แต่ PUBG จะเป็นเกมที่ช้านะครับ แล้วก็ เล่นเกมเร็วได้ไม่เท่า Apex นั่นเอง อาจจะตบช้านิดนึง ควรจะต้องไปประชิดบ้านแบบ ย่องไปเลยนะครับ แต่เกม Apex Legends มีแค่นี้เองครับ ไม่มีหลักการอะไรแบบเยอะเลยแบบ ถ้าถามว่ายึดวงก่อนเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยครับกับเกมนี้ เพราะว่า Passive หรือว่า Ability Skill ตัวละครเนี่ยมันเยอะครับ ไหนจะมี Valkyrie ที่จะบินข้ามหัวคุณไปยึดวงที่ดีกว่าคุณได้ อะไรอีกเยอะแยะเลยครับ Apex นี่คือเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบ จะชนะทางภูมิภาคหรือว่า ทางแบบ พื้นดินอะไรเงี้ย ยึดพื้นดินพื้น ground high ground อะไรเงี้ยนะครับ มันยาก เพราะว่าตัว movement มันเยอะมากนะครับ ไหนจะแอชที่เข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้น เกมนี้มีแค่นี้เองครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกมนี้มีแค่นี้ก็คือ ดวงครับผม ผมเคยแข่ง Apex Legends นะครับ แล้วลงไป ฟาร์ม ผมวิ่งมา 4-5 เมืองนะครับ เพื่อจะหาเกาะฟ้าหรือเกาะม่วงที่มันดีกว่านี้ ในการที่จะไปสู้กับทีมแข่งคนอื่นๆในแมตช์นะครับ ผลที่ได้คือผมได้เกาะขาว หมดเลยนะครับ ผมฟาร์มมา 4-5 เมือง ผมมีแต่เกาะขาวหมดเลย แพนด้าลงมา ก่อนนายจะทำจอฉันระเบิด ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมทั้งหลาย ผมไม่อยากให้จอผมระเบิด มาได้เลย แล้วก็โยนแมวขึ้นเตียงไปเลยนะครับ เกมนี้มันอยู่ที่ดวงครับ ผมเลยบ่นมาตั้งแต่สมัยปักจีแล้วว่า เกมที่มันใช้ดวงเยอะๆเนี่ย มันไม่ควรจะเอามาแข่ง เพราะคุณนึกสภาพนะครับ ถ้าคุณเป็นทีมที่เก่งมากๆ ยิงแม่นมากๆ แต่คุณลงอ่ะ คุณได้แค่ปืนพก P2000 อย่างเงี้ย ได้แค่ปืนพกละกัน ผมพูด P2000 คุณอาจจะไม่เข้าใจนะ เพราะคุณอาจจะไม่ได้เล่นเกม Apex คุณได้แค่ปืนพกอย่างเงี้ย และอีกทีมได้ปืนพกบาซูก้า ได้เกราะที่มันแบบทำจากไทเทเนียมจากชุดไอรอนแมนอย่างเงี้ย แล้วคุณได้เกราะจากหน่วยสวาทต๊อกต่อย หรือว่าจากตำรวจประเทศไทยอะไรเงี้ย เกราะกากๆอะครับ คุณจะเอาอะไรไปสู้ครับ มันไม่มีทางสู้ได้นะครับ กับเกมที่มันมีแต่ของกากๆ แล้วคุณต้องไปสู้กับทีมที่มันมีประสิทธิภาพทางฝีมือเท่าคุณน่ะ ยุคนี้ใครๆก็เก่งหมดแล้วครับ มันไม่มีใครกากๆที่แบบใช้แค่เกราะขาวก็สู้ได้นะพี่ ถ้าคุณมีฝีมืออะไรเงี้ยนะพี่ มันไม่มีทางครับ มันมนุษย์เหมือนกันน่ะ เขาจะเก่งเหมือนคุณไม่ได้เหรอ คุณฟังแล้วก็ ยอมรับความจริงนะครับว่า ไอ้เกมพวกนี้เนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละครับ มันมีเรื่องของ ดวงนะครับ หน้าใหม่สิ เละหมดแล้ว เนี่ยมี ดวงครับ แล้วก็ เสือกนะครับ เนี่ยมี2อย่างนี้ครับ เกมพวกแบบ มีมากกว่า2ทีมอ่ะ มีแค่นี้เลยครับ หรือถ้าคุณจะเถียงผมเนี่ยว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันก็เถียงได้หมดเลยครับ เพราะว่าฝีมืออะไรเงี้ย หรืออารมณ์ในการเล่นของแมตช์นั้นเนี่ย บางคนก็อาจจะแบบ เอ้ย มีเกราะม่วง มีของดีกว่า แต่สมองแม่งไม่ทำงานวันนั้นแบบ นอนไม่พอนะครับ ร่างกายเพลียยิงใครไม่โดน เกราะขาวก็อาจจะชนะได้ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนครับ แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบ น้อยอะครับ 1-2% แล้วกันที่แบบคนเก่งๆเขาจะฟอร์มตกวันนั้น แล้วก็สู้เกราะขาวไม่ได้อะ มันน้อยครับ ผมเลยไม่อยากเอามารวมใน2ข้อนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ คุณผู้ฟังทั้งหลาย ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยว่าผมจะมาบ่นอะไรอีกนะครับ ช่วงนี้อยากทำคอนเทนต์พูดเยอะๆนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้พูดเลย ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย บ๊ายบาย ก่อนไปก็ ขอฝากน้องคนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ซิงเกิลเพลงใหม่เนี่ยเพราะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง ชื่อเพลงว่า Location เปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ต้องขออภัย Location นะครับ ไปฟังได้ของน้องเจนีน่า W นะครับ เพราะมากๆ และน่ารักด้วย บายบาย